สำหรับใครสนใจเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100% เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chatba นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ครับกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วครับสำหรับนักเตะเนชั่นนั่นเองนะฮะก็มีหลากหลายหลายตัวเลยนะครับให้เลือกดูกิจกรรมคร่าวๆก่อนแล้วกันนะก่อนที่เราจะไปเปิดตัวพิเศษนะฮะโอเคมาที่หน้าหลักเลยแล้วก็มาที่ฮีโร่แห่งชาติครับผม มาฮะ มาหน้าแรกเนี่ยทุกคนก็จะเจอหัวข้อคำแนะนำเริ่มต้นนะฮะก็คือเขาจะบอกอยู่แล้วแหละว่าทำอะไรกิจกรรมนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะเนี่ยฮาแลนด์ก็มาแบบ part เล็กนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราอยากเติมยัดเลยหรือว่าจะรอก็ได้นะผมว่าสายฟรีก็มีโอกาสนะครับแล้วก็เนี่ยวิธีเล่น events ฮะเป้าหมายเนี่ยเขาอธิบายเรียบร้อยนะเก็บพวกเหรียญพวกแต้มพวกโทเค็นพวกกุญแจนะครับตามกิจกรรมเลยส่วนพวกที่เป็นเชฟเชนโก้109ก็อยู่ในร้านค้านะครับก็คือต้องเติมเอานะครับสำหรับเนสต้าวาลติก็อยู่ในของแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับเนสต้าเนี่ยดูเหมือนไม่ยากนะเอานักเตะฮีโร่ OVR 90 ขึ้นไปมาแลกแค่ 5 ตัวเองนะแต่อย่าเพิ่งไว้ใจฮะดูที่เพิ่มเติมฮะตัว i ข้างบนขวา 1% นะ 1% นะครับน้อยกว่า 1% ด้วยนะฮะไอคอนพาม109นะครับนอกนั้นได้เงินแน่ๆอันนี้อยู่ที่ดวงมากๆใครได้เนี่ยคอมเมนต์เลยนะฮะ <laughs> ใครได้แล้วเนี่ยคอมเมนต์เลยนะสำหรับเนสต้านะครับ แล้วก็มาดูวาลติครับวาลตินี่ก็อาจจะ เก็บนักเตะฮีโร่30 ตัว OVR 90 ขึ้นนะครับสามารถแลกได้เลยอันนี้ได้ 100% นะครับแต่ว่าต้องเอานักเตะมาแลก30 ตัวเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆเนาะกลับไปหน้าหลักอีกทีนึง นะฮะอันนี้ก็เก็บทุกวันนะครับพยายามเก็บทุกวันสายฟรีถ้าใครอยากจะได้ฮีโร่มาใช้ฟรีๆนะครับอันนี้ดูโฆษณาดูให้หมดถึงแม้มันจะได้น้อยอันนี้ก็มารับประจำวันนะครับโอเคแล้วก็แมตช์ระดับประเทศเนี่ยอาจจะต้องเล่นนะครับไอ้ง่ายเนี่ยปล่อยบอทได้เลยแต่พอมาระดับกลางเนี่ยผมลองเล่นแล้ว ปล่อยบอทได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่ทีมเรานะครับแล้วก็ยากนี่ไม่ต้องพูดต้องเล่นเองเลยผมว่ายากนี่ของจริงแน่นอนครับอันนี้ก็ต้องลองดูแล้วกันนะฮะอันนี้เล่นได้จนถึงกี่วันเนี่ย3วันนะฮะก็ต้องดูวันให้ดีด้วยนะฮะแต่กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ21วันนะครับจากที่ผมทำคลิปไว้นะฮะแล้วก็มาดูที่ดวลแข่งด้วย skill นะฮะอันนี้ก็อย่าลืมมากดดูโฆษณาแล้วก็รับของฟรีทุกวันนะฮะส่วนอันนี้เล่นยังไงนะฮะมาเล่นโหมด VSA นะครับผมอันนี้ก็ต้องชนะนะถึงจะได้คุ้มหน่อยแต้มประเทศเนี่ยเอาไปแลกนักเตะได้นะครับแต้มประเทศนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าเราเล่นครบตามที่เขากำหนดนะฮะเราก็จะได้ของแต้มอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือชนะ7แมตช์นะครับก็อ่านนะเขามีอธิบายให้หมดแล้วนะครับแล้วก็มาที่เมนูข้อเสนอรางวัลอันนี้ก็กดดูโฆษณานะมันมี3อันนะโฆษณาอันนึงนะฮะอันนี้ก็จะสุ่ม10ถึง 10,000 แต้มเลยฮะซึ่งใครได้ 10,000 แต้มคอมเมนต์ด้วยเราจะใช้แบบ 2,000 หรือว่า 3,000 นะฮะอันนี้ก็คือแลกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมาตรงนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะสุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ3ตัวเนี่ย
ก็ต้องรอดูครับ น่าจะแบบมันบอกว่ารางวัลความเป็นไปได้หรือให้เลือกก็ไม่แน่ใจนะ มันมี100คี109อยู่ในนี้ด้วย แต่ถ้ามา107หมดโอเค อาจจะให้เลือก อันนี้ไม่รู้ รอให้มันถึงก่อนละกัน ระหว่างที่มันให้เลือกเนี่ยแค่นั้นเอง นอกนั้นก็เดินตรงอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ไม่ยากนะ แล้วก็มาที่รอบโลกครับ อันนี้ก็อย่าลืมดูโฆษณาครับประจำวันเนาะ แล้วก็อันนี้มันเหมือนมาสุ่มนะ มาสุ่มนักเตะปกติเลย อันนี้ก็คือรับนักเตะ 5 ตัวนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้สุ่ม 90 บวกขึ้นไปนะครับ เอาพวกการ์ด 90 บวกนี่แหละไปแลกเนสตาดูนะครับ เผื่อจะได้ขึ้นมานะฮะ ถ้าเนสตาออกง่ายเนี่ยกลายไปว่าราคาถูกเลยเนสตานะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับกิจกรรมฮีโร่แห่งชาติไม่ยากนะครับ มันก็มีคำแนะนำแล้วแหละนะครับ แต่ผมมาขยายเพิ่มนิดนึงเพื่อให้เข้าใจเพิ่มนะฮะ มาดูกันครับว่าเราจะได้ใครครับ กดเลยครับ Drogba มาแน่ และขอตำนาน100พามนะฮะ ขอแจมๆสักตัวหนึ่งไปครับ อาริโกอาริกาโตอาริกาโตสบังสบังข้างสบังข้างสบังข้าง brazil ฮะ brazil ฮะ โอ้ บาซ่า โรนัลดิ เฮ้ย มัน100บวกไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว พาร์ท100บวกทำไม95โอ้โหได้ปูโย แล้วก็ปีแลนมา2ตัว <laughs> โอ้แล้วก็ได้ซัมบอตต้ามา1ตัว <laughs> แล้วทำไมมันโชว์โรนัลดินโญ่วะทำไมมันไม่โชว์ตัว OVR เยอะอะ ฮะ งงปะงงปะ <laughs> ทำไม ใช่95มีแต่ทำไมมันไม่โชว์100อะ ฮะ ทำไมมันไม่โชว์ <laughs> ผมไม่เข้าใจทำไมมันไม่โชว์อันมากสุดวะปิดพาร์ทแบบนี้ 12,000 point ครับหรือว่า 1,800 นะถ้าในเกมแต่ถ้าไปเจอกับจอห์นชาวไร่นะราคาพิเศษแน่นอนครับไปถามกันได้เลยครับใน Facebook นะพิมพ์ว่าจอห์นชาวไร่นะครับทักแอดมินได้เลย24ชั่วโมงครับพาร์ทนะส่วนใหญ่นะ คือเราก็ต้องเอาไอเนี้ยไอพวกพาร์ทที่มันให้มาด้วยเนี่ยไอ point เนี่ย เราเอามาเติมยัดเพิ่มครับนะไอ500 point เนี่ยรอยัดตอนสุดท้ายเลย นะครับส่วนใหญ่เนี่ยสายฟรีชอบเอาไปเติมอย่างอื่นเนาะแต่เนี้ยถ้าเราเอาพวก FIFA Point ที่เขาให้มาเนี่ย200 กว่าเนี่ยยัดเข้าไปใน Star Pass เนี่ยถึงครับเอามาเปิดพาร์ทฮาแลนด์นะฮะเรามาพิสูจน์ว่า15 พาร์ทเนี่ยจะเป็น300 point ทุกพาร์ทหรือเปล่านะมาลุ้นกัน300 point ทุกพาร์ทหรือเปล่าครับหรือว่าจะโดนหลอกนะฮะ ผมกลัวอย่างเดียวคือพอท้ายๆ500 600 พาร์ทนะฮะ อ่ะยังอยู่นะยัง300นะ ยัง300นะยัง300นะ 300รัว300รัวฮะมั่นใจได้ครับโอเคครับพอยเราพอนะ โอเคฮะ โอเคฮะปิดรับเรียบร้อยครับรับมาหมดเลยฮะ ไปครับ มานะฮาแลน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  <laughs> เดี๋ยวมาดูฮะเอามายืนคู่กับ Drogba กันเลยไป จบกันไปแต่จริงๆมันเหมาะกับยืนคู่กับอูเซบิโอนะเอาจริงนะ หรือไม่เราก็เล่นแบบสลับแล้วกัน มาเดี๋ยวมาลอง Drogba กับฮาแลนด์นะฮะยืนคู่กันเลย และ train 25 ด้วยนะ train แบบ จัดเต็ม มานะฮะฮาแลนด์ฮะโอ้โห ใช้ได้นะ ฮาแลนด์ฮะโอ้ยล้ำหน้าไปนิดนึง โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับ Drogba ครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ มันง่ายไปเลยอ่ะครับ
Might be able to get in behind the defense.
จอห์นสโตนฮะ มาฮะ Drogba ครับ
But it comes to an end.
มาแล้วกักโปฮะจังหวะนี้ฮะ Drogba อีกสักลูกหนึ่งไหม โอ้โห โหดเกิน หาช่องดีมาก Drogba โอ้โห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 ดูความเบียด ดูความเบียดโอ้โหแต่ไปไม่ได้ครับนิดเดียวครับเฟอร์ดินานด์เอาอยู่นะ <laughs> ดูความแข็งอะโอเคครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับแต่ถ้าไหนผิดพลาดคอมเมนต์กันได้นะครับว่าตรงไหนผิดพลาดผมจะได้แก้ไขนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย